แล้วนะคะ บางท่านที่ยังไม่เคยไลฟ์ตรงนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตเอามาให้ดูเลยว่าขั้นตอนการไลฟ์บน TikTok Shop เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok ได้เลยนะคะ กดที่ปุ่มตรงกลางนะคะ ที่หมายเลขหนึ่งตรงนี้เนาะหลังจากกดเข้ามานะคะ ให้เลือกที่ไลฟ์จะเป็นแถบไลฟ์นะคะ พอเลือกแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนอัปโหลดหน้าปกไลฟ์ของเราได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะตั้งชื่อ live stream ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะมีเครื่องมือในการไลฟ์ซึ่งจะเป็นเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยให้ live stream ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะกดเริ่มไลฟ์ได้เลยเพื่อถ่ายทอดสดสำหรับท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคย live stream มาก่อนเนาะเราก็มีโหมดทดลองให้ลองไลฟ์ด้วย ตรงนี้ถ้าเราลองตัวโหมดทดลองเนี่ยจะยังไม่มีใครมาดู live stream ของเรานะคะ ก็คือสามารถลองพูดหน้ากล้องลองใช้งานก่อนได้ ซึ่งตรงนี้นะคะแถบเครื่องมือในการไลฟ์เนี่ยก็มีฟังก์ชันเยอะมากๆให้เราเล่นนะคะ ตรงนี้เลยเนาะเราสามารถที่จะพลิกสลับระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังได้นะคะ อยากถ่ายหน้าตัวเองหรือว่าอยากโปรโมทสินค้าได้หมดเลย แล้วก็ฟังก์ชันที่สำคัญมากๆหลายๆท่านเนี่ยใช้งานกันก็คือแต่งสวยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะต้องสวยเอาไว้ก่อนเนาะบางวันตื่นมายังไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าอยาก live stream ขายสินค้าละ ไม่ต้องแต่งค่ะสามารถใช้ฟิลเตอร์ของเราได้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนเคยลองใช้เนี่ยจะเห็นว่าฟิลเตอร์ใน TikTok เนี่ยเอ่อสามารถเปลี่ยนเราได้จริงๆเนาะไม่ต้องแต่งหน้าเองนะคะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราเล่นนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผู้ควบคุมไลฟ์ให้เข้ามาช่วย monitor live stream ของเราเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เหมือนที่บอกไปเลยเป็นโหมดฝึกฝนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะมีเป็นกระดานเนาะหรือว่าเป็นหน้าเป็นไวท์บอร์ดเป็นกระดานข้อความที่จะแสดงในหน้าไลฟ์ได้เป็นเหมือนแบบโปรโมชั่นนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นโปรโมชั่นหรือว่าขึ้นรายละเอียดของสินค้าเนาะผ่านตัวกระดานตัวนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะแชร์ตัวไลฟ์เนี้ยไปยังโซเชียลมีเดียอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกเอ่อตัวหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆนะจะเป็นสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อที่สามารถที่จะปักหมุดสินค้าระหว่าง live stream ได้ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆสำหรับร้านค้านะคะ ถ้าเราจะ live stream เพื่อที่จะขายสินค้าเนาะ ตรงนี้เราจะต้องเข้ามาที่ตัวฟังก์ชันสินค้าทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะเลือกสินค้าที่จะปักหมุดหน้า live stream ขณะที่เรานำเสนอสินค้านั้นๆนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่สำคัญในการ live stream เนี่ยเรามีเทคนิคมาให้ทุกท่านด้วยเนาะว่าขั้นตอนยังไงถึงจะสามารถที่จะดึงดูดคนให้อยู่ใน live stream ของเราได้นานๆนะคะ ข้อแรกเลยคือความสวยงามของ live stream เนาะนึกภาพว่าเราเป็นผู้ที่เข้ามาชม ถ้า live stream ไม่สวยงาม ไฟมืด background ไม่สวยอย่างเงี้ยถ้าในมุมของผู้ใช้งานเข้ามาก็ไม่อยากดูอยากจะปัดเลื่อนทิ้งนะคะ อยากจะไปดู live stream ของท่านอื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องจัด background เนาะความสวยงามของ live stream ให้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความเชี่ยวชาญเอ่อความเชี่ยวชาญของผู้นำเสนอสินค้าหรือว่า เอ็ม ซี นะคะ ตรงนี้ถ้า เอ็ม ซี รู้จักเข้าใจสินค้าเต็มที่ เราก็สามารถนำเสนอสินค้าได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเขาอยากตัดสินใจซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้น ด้วยความเชื่อมั่นนะคะว่า เอ็ม ซี ของเราเนี่ยสามารถนำเสนอสินค้าได้ดีจริงๆนะคะ เราก็อาจจะมีธีมต่างๆในการเล่นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงฮาโลวีน เราสามารถที่จะมีธีมล้อไปกับเทศกาลต่างๆในประเทศไทยได้นะคะ และต่อไปเลย หลังจากที่เราดึงคนเข้าไลฟ์ด้วยความสวยงาม หรือว่าธีม หรือว่า เอ่อ เอ็ม ซี แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะดึงดูดให้คนอยู่ต่อในไลฟ์ของเราไปนานๆได้ยังไงบ้างเนาะ ตรงนี้ค่ะเราจะต้องสร้าง engagement นะคะกับผู้ใช้งาน ก็คืออาจจะมีกิจกรรมหรือว่าลูกเล่นต่างๆเนาะให้คนดูไลฟ์นานๆ แต่ที่สำคัญนะคะจะต้องไม่ผิดกฎของ TikTok ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในสไลด์ต่อไปนะคะ กิจกรรมต่างๆ อาจจะเคยเห็นเนาะที่ผู้ live stream เนี่ยเขาจะพูดว่าให้คอมเมนต์หมายเลขหนึ่งมานะคะ คอมเมนต์หมายเลขหนึ่งมาเยอะๆอ่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยคูปองอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกิจกรรมให้คนที่เข้ามาดู live stream เนี่ยเขาสร้าง engagement กับเรานะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน เพื่อให้คนเนี่ยอยากอยู่ในไลฟ์ของเราไปนานๆนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยคือการตอบโต้นะคะ คือการกระตุ้นให้คนเนี่ยมีส่วนร่วมใน live stream เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการกดใจ กดใจรัวๆเลยนะคะ หรือว่ากดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่แนะนำร้านค้าเลยคือการทำคูปองส่วนลดหรือว่า flash deal เนาะระหว่าง live stream ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้คนเนี่ยอยากตัดสินใจซื้อสินค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ การทำ flash deal เนาะในขณะที่ live stream เนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้เลยว่า live stream นี้เท่านั้นนะคะที่จะได้ราคานี้เนาะสามารถโฆษณาอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะผู้ใช้งานก็จะถูกกระตุ้นเนาะแล้วก็เกิดการตัดสินใจสั่งซื้อทันทีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยต้องกระตุ้นให้คนเนี่ยกดเข้าไปดูสินค้า ขั้นตอนนี้ทำผ่านการปักหมุดสินค้านั่นเอง เหมือนที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะว่านำเสนอสินค้าตัวไหน ปักหมุดสินค้าตัวนั้นขึ้นมานะคะ ปักหมุดเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการแจ้งเพิ่มเติมด้วยว่ากดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ กดที่ตะกร้าเบอร์สี่ได้เลยนะคะ ทุกท่านอย่างนี้เนาะก็จะเป็นการกระตุ้นให้คนเนี่ยกดเข้าไปดูสินค้าเพื่อทำการสั่งซื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจจ่ายเงินนะคะ ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยจะเกิด conversion ขึ้นที่จุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้ำกับลูกค้าว่าต้องรีบจ่ายเงินก่อนไลฟ์จะจบนะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้โปรโมชั่นนี้จะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ เน้นกับลูกค้าว่าทำไมต้องซื้อตอนนี้ สต็อกใกล้จะหมดแล้วนะคะ ซื้อในไลฟ์นี้เท่านั้น จบไลฟ์นี้ไปสต็อกเราอาจจะไม่พอแล้ว หรือว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นเหมือนที่บอกไปเนาะ ตรงนี้ก็จะช่วยกระตุ้นมากๆเลยนะคะใน